อ้าวย่า มาทำอะไรเหรอคะ
อย่าห้ามตัวเองไม่ได้นะสิ อย่ารู้จักแกดีนะมินทิยา อย่ามั่นใจว่าแกเนี่ยวางแผนอะไรเอาไว้แน่เลย แค่ไม่ได้พูดต่อหน้าโซนี ไหนบอกย่าสิ แกคิดอะไรอยู่ จะทำอะไรกับโซนีและมายังฮะ ตอบมาสิ ย่ามั่นใจว่าแกยังไม่ให้อภัยสองคนนั้นแน่นอน
นี่ย่าคะ หนูให้อภัยพวกเขาแล้ว ถ้ายังไม่ให้อภัยเนี่ย สองคนนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ว่าหนูเนี่ย ก็ให้อภัยในแบบของหนูเอง
คิดจะซื้ออะไรเหรอ
ไม่เอาสิย่า หนูไม่พูดดีกว่า หนูจะลงมือทำ หนูจะให้ชาวเบกุสาไร ได้เห็นเรื่องราวมหาภารตะ แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือ งานนี้จะต้องมีคนที่ต้องอับอายขายขี้หน้า เพราะมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันจะต้องมีคน ต้องเสื่อมเสีย
หมายความว่าอย่างไง แกจะทำอะไรของแก
คอยดูก็แล้วกันนะย่า ลูกชายหนูจะเป็นพระเอก และอนัญญา จะเป็นคนโดนลงโทษ
ไฟรักแดนเถื่อน2 เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.